สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง GBUFX2 นะครับ และในวันนี้ผม Shut up ติดลิขสิทธิ์สัตว์ ขออภัยนะผมหยาบด้วยนะครับเพราะมันมีลิขสิทธิ์นะ วันนี้อยู่ใน map Block Pit นะครับ ผมเล่นในมือถือนะ โอเคมันจะเป็นโจรสลัดนะ ไม่ได้ว่าเพิ่งเล่นนะ เล่นตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้อัดเท่านั้นเองนะ <laughs> โห ดูดิทุกคน ผมไม่ได้สุ่มเอานะ ผมก็ ผมเป็นไรไม่รู้ อยู่ดีๆก็ไปซื้อผลนี่เฉยเลย ผมก็เลยเหลือเงินเท่านี้ครับ อย่างที่เห็นอะ 90,200 เท่าไหร่นี่แหละ ไปซื้อผล ราคา 750,000 นะครับ โอเคมันก็ เก็บตังค์ได้โคตรเยอะเลย ผมไม่ได้โม้นะครับทุกคน ก็สู้ไม่ค่อยได้แหละ โป่ง ดูโอ้โหเชี่ย ขออภัยนะผมหยาบ โอ้โห โอ้โห stamina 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 จ๋า stamina stamina โอ้โหทุกคน โหคนดูดิ ก็เลเวล122แล้วนะ วันนี้จะไปทำอะไรเอ่ย ก็ ไป สุ่มผลปีศาจยังไง สุ่มครั้งแรกนะครับนะ สุ่ม ผลเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่มันถึงเลยแล้วกันนะครับ ก็ มันก็ถึงแล้วนะ โอเคนะ ไม่มีใครติโอ้ยอุ้ยผลพระยัดเข้ อุ้ยยัดเข้ ใครที่ฆ่ากูขอให้พ่อแม่มึงตายนะ ขอให้พ่อมึงตายยามเกิดนะทุกคน ใครที่ฆ่ากูนะ ไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวกูจัดให้ซะเลย โอ้โห กูสู้ไม่ได้กูเปิดไปเนี่ยขอโทษนะ ได้ผลอะไรมา ได้ผลอะไรฟะ ไม่รู้อะ กินไปเถอะ กินไปเถอะ ผลทราย ดีเดียวดีเดียว สายโลเกียแล้วคนในที่สุดผมก็ได้สายโลเกียแล้วนะ แต่กูไม่ชอบตาม โห เจ็บ เจ็บกว่าเดิมนะ เอาไอ้ ไม่รู้จักอะไรซะแล้ว ไม่รู้จักพี่ซะแล้ว โหในที่สุดก็ได้ผลไฟนี่ก็ผลแสงไง โหไม่ไหวเลยทุกคน ขอ ฆ่าตัวตายแล้วกันนะ โอ้โห ตายไวมาก ไวกว่าเดิมอะ โอ้ โอ้โห เชี่ยตีผมไม่เข้าละ ขอไปเสียงรบกวนนะโอ้โหอย่างเท่เหมือนผลไฟเปียบเลยไม่เท่เลยสัตว์ ขออภัย ที่มีคำหยาบด้วยนะครับ ขออภัยที่มีคำหยาบนะครับ ผมมัน เด็กกระโปงอะ มันจะตาย ฟันตูไม่เข้าหรอกไอ้น้อง แล้วเองจะได้ตายดีแน่สัตว์ คลิปนี้อาจมีคำหยาบมาบ้างแต่กูไม่มีคลิปลงนะ กูไม่มีคลิปลงจริง แล้วก็ไปลงช่อง GPOUF นะ โอ้โหน้องผมมันมากวน จะไปตีน้องผมอยู่นะครับ แป๊บหนึ่ง ตีน้องผมแน่ ทำเสียงรบกวนในห้องอัดคลิปของผมนะ เอาจริงๆกูโม้แหละ ไม่มีห้องอัดคลิป อะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้เรื่อง ดูสัตว์กันใหม่ โอ้ โอ้ยแค่ รู้สึกว่ามันจะฆ่ายากนิดนึง ดูจะให้ดูสตันของผมนะ โอ้โห บวบะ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 หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง โอ้โห กูรับไม่ได้กับ damage กูก็เยอะแล้ว กูไม่เข้าใจทำไม เอาจริงๆ acting นะทุกคน ไม่ต้องสนใจกูหรอกอย่าดราม่านะ อย่าดรา เยอะนะทุกคน เดี๋ยวเจอตีนกู คลิปนี้คงมีคนด่ากูเยอะแหละ แถมเสียงมัน จะโดนตีน โอ้ พ่อมึงตายสัตว์ มันจะเป็นมิตรให้หมดเลยนะครับ กูกลัวตายอ่ะทุกคนเอาจริงๆกลัวตายโอ้โห ดูดิแล้วมันก็มาลาดผมอ่ะ เดี๋ยวมันจะโดนตีนผมทุกวันแหละน้องผมน่ะ ขอฆ่ามันก่อนจบคลิปแล้วกันไอ้นี่ โอ้ แถมยังต้องวาด รูปปกคลิปอีกโอ้โห การเปลี่ยนแปลงครับการเปลี่ยนแปลงสปันไม่สิ วันนี้ผมก็ลมเลยว่า ผมจะอัพคลิปทุกวันไม่งั้นก็ บางวันก็ไม่อัดนะทุกคน กูว่าอยู่ทำไมเลือดกูน้อยจัง สู้คนนั้นไม่ได้ ไม่ได้ใส่ผ้าคลุมนี่เอง ไม่ได้ใส่ผ้าคลุมนี่เอง กูตีน เอามัน โอ้โหผมขอค่าสองตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ก่อนปิดคลิป อย่ามีใครเข้ามากวน โอ้คลิปนี้อาจจะตัดคลิปเยอะหน่อยนะทุกคน ดูดิผลสลัดก็โจมตีระยะไกลด้วย ดูนี่ โอเคแม่งไม่ตายเลย โอ้สา นึกว่าได้ผลไหนเนี่ยนะ ผมสุ่มผลครั้งแรกผม ข้อมอเตอรี่20เท่าไหร่แล้ววะ อ๋ออันนี้คือการบิน ไม่เกี่ยวกับการต่อสู้โว้ย ฉะนั้นเราจะใช้แต่ skill หนึ่ง skill ดูดิ620เอาจริงๆมันไม่เยอะเลยนะ คนอื่นกลายกูไปแล้วนะเลเวลพัน เลเวลพันไปแล้ว ผมว่า ก็กากเกิน คนก็ไม่สนใจผมหรอก คือผมก็โป อ่ะถ้า สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ผมลาไปก่อนนะ บายทุกคนเดี๋ยวผมจะ พรุ่งนี้ผมก็จะมาสอน วิธีหาซื้อ ผ้าคลุมนี้แล้ว ทุกอย่างเลยแหละ แต่กูมีแค่ผ้าคลุมนี่กูคงไม่ไปซื้ออย่างอื่นหรอก แต่ขอ VPP กับไอ้นี่ก่อนแล้วกัน <laughs> กูสู้อะไรมันไม่ได้ เอาเฮ้ยผลทรายโอ้โห ผลทราย เอา มันไม่ได้เปิดได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละทุกคน ลาไปก่อนนะยืน เดี๋ยวผมขอ ถ่ายรูปเป็นคลิปปกก่อนนะ เอา ยินดีๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ